สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมป.เพชรมงคลนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับ ไก่ที่ มีสายพันธุ์นะครับ ที่มีนามสกุลนะครับ มีนามสกุลดังๆ นามสกุลที่อยู่ในกระแสนะครับ เช่น ตัวพ่อมีนามสกุลนะครับ ตัวแม่ก็มีนามสกุลนะครับ เมื่อผสมกันแล้วนะครับ ทำไมลูกออกมานะครับ ยังไม่เก่ง บางทีใช้ไม่ได้เลยครับ บางทีสู้ไก่ บ้านๆ ที่ เลี้ยงกันอยู่ใต้ถุนไม่ได้นะครับ อันนี้ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ก็เคยเจอครับ แล้วก็เจอบ่อยมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ นะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ที่เราได้แลก เปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับ ก็พบว่ามันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ที่ส่วนใหญ่ที่ได้ แลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่ สำหรับผมนะครับ ผมก็ไม่อยากให้พี่น้อง ไปโทษฟาร์มใหญ่เขานะครับ อย่าไปโทษฟาร์มใหญ่เขานะครับ เพราะจริงๆแล้วก็ เขาก็อยากให้เราได้ของดี ทุกคนนะครับ ที่เราไปซื้อ นะครับ เจ้าของเขาอยากให้ของดีทั้งนั้น แต่ที่ว่า มันก็เป็นไปได้นะครับ มันก็มีนามสกุลเก่งๆทั้งนั้น แต่ผสมกันแล้วมันออกทะเลไปเงี้ยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ นะครับ ที่ผมทำอยู่นี่นะครับ ผมก็จะส่วนใหญ่ ไก่ที่ ผมซื้อมานี่ที่มีนามสกุลนะครับ ผมจะยืนอยู่ที่ตัวเมียนะครับ แล้วผมจะหาไก่บ้านๆนะครับ ไก่ที่ชนตามบ้านนี่แหละ ที่ผมไปดูแล้วว่าเก่งแล้วก็มีทิศทางมีเชิงชนเดียวกันกับ ไก่ตัวเมีย นะครับ ผมก็จะมาผสมกันนะครับ ทีนี้เวลาขายนะครับ เราจะขายง่ายครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งนามสกุลแล้วก็มีความเก่งด้วยนะครับ ใช้งานได้จริงในสนามด้วย นะครับ ทุกวันนี้ผมก็ขายแบบนี้ครับ ยืนตัวเมียเป็นตัวที่ เป็นไก่ที่มีนามสกุล นะครับ แล้วก็หาตัวผู้เก่งๆที่ มีแนวทางเชิงชนเดียวกันนะครับ มีเบอร์แข้งนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยผสมเนี่ยครับ ลูกส่วนใหญ่ก็ออกมาดีนะครับ ติดเบอร์แข้งทุกตัวนะครับ แล้วก็ขายได้ นะครับ ไม่มีต้องไป เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ผมโทรเช็คตลอดนะครับ ว่าดีไหมถ้าดีก็โอเคจบ นะครับถ้าลูกค้าบอกไม่ดีเนี่ย ผมจะซ่อมให้หนึ่งตัว หมายถึงว่าผมจะให้ไปอีกตัวเลยโดยไม่คิดตังค์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าบอก ดีแล้วก็เก็บไว้ตีแพงทั้งนั้นนะครับ ปั้นไว้ ผมโทรไปเนี่ยเขาบอกโอ้ดี นะครับ ปั้นไว้ตีแพงทั้งนั้นนะครับ ถ้าบอกไม่ดีนี่ผมเปลี่ยนให้เลย นะครับ ผมจะซ้ำให้ตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับว่า บางทีมัน ตัวผู้กับตัวเมียสายดีๆทั้งนั้นนะครับนามสกุลดีๆทั้งนั้น มาผสมกันแล้วทำไมมันออกทะเลไปเลยนะครับ สู้ไก่บ้านๆไม่ได้ เพื่อนๆจะเพิ่มตกใจนะครับ ก็ยืนฝั่งพ่อฝั่งแม่ไว้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็หา ไก่เก่งๆ ที่มีทิศทางเดียวกันผสมนะครับ ลองดูนะครับ ครับฝากผู้เพาะพัฒนา เอาไว้นะครับ